ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับมาดูตู้กาชาใหม่นั่นเองนะครับผมเหมือนเป็นการเช็คอินนะครับว่าตู้นี้จะเข้าในเซิร์ฟด้วยเองนะฮะแต่วันนี้เราน่าจะไม่สุ่มให้ทุกคนดูนะครับผมเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันละกันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับมาดูตู้กาชาเลยละกันนะครับผมที่เข้ามาวันนี้ละกันนะฮะซึ่งตู้กาชาที่เข้ามานะครับผมก็คือตัวละครกิวทาโร่นะครับผมก็เราเพิ่งสุ่มไปไม่กี่วันมานี้เองนั่นเองนะจ๊ะบอกเลยว่าโอ้โหอีกแล้วเหรออะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับรวมถึงตัวละครที่มาด้วยกันนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็จะเป็นเทนเงินนะครับผมนินจาเต่าของเราฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นชิโนบุนั่นเองนะจ๊ะมาทั้งหมด3ตัวละครเลยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับที่ผมพูดไปเลยนะครับตัวละครกิวทาโร่นะครับมาเป็นครั้งที่2แล้วในการเพิ่ม rate drop นะครับครั้งแรกนะครับผมเขาจะมากับตัวละครเทนเงินเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นเทนเงินร่างแรกนะฮะรวมถึงมาคู่กับตัวละครทันจิโร่นะครับผมร่างไฟนะครับผม ซึ่งสำหรับผมนะครับ2ตู้นี้อันไหนเดียวกันผมจะอวยตู้นี้มากกว่าละกันนะครับเพราะว่าชิโนบุก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าได้มาเนาะรวมถึงเทนเงินนะครับน่าจะดีกว่าร่างแรกแน่นอนนะครับผมเพราะร่างแรกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับมันตีไม่สเปซนั่นเองนะจ๊ะซึ่งไอตอนตู้แรกเนี่ยถ้าเอาความจริงเลยนะครับมันจะมาเป็นตู้ที่2ถึงตู้ที่3นะครับตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะครับผมของเกมเปิดแต่ที่ผมทำคลิปช้านะครับที่ลงคลิปช้าเพราะว่าเราเนี่ยในรหัสหลักของเรานะครับเราไม่ได้ทำการสุ่มนะครับแต่ผมหวังดี ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าตู้สุ่มกิวทาโร่มันเป็นยังไงผมเลยไปเล่นรหัสไก่นะครับเพื่อเสียเวลาหลายวันมากๆในการที่จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับแต่พอเล่นไปปั๊บสุ่มไปปั๊บนะครับไม่กี่วันมานะครับโอ้โห วนกลับมาอีกแล้วสำหรับกิวทาโร่นะครับเท่ากับว่าตัวละครตัวเก่าๆนะครับก็จะเข้าตู้มาเรื่อยๆนั่นเองนะจ๊ะโอเคไหม แต่ผมบอกเลยนะครับถ้าทุกคนนะครับจะดองรอนะครับผมสำหรับตัวละครกิวทาโร่ตู้นี้นะครับและไม่สุ่มตู้แรกนะครับ รอหลายเดือนมากๆเลยนะครับถ้าเล่นแต่เกมเปิดนะครับเพราะว่าอันนี้คือผ่านมาหลายตู้แล้วนะผมน่าจะประมาณโหเกือบจะ10ตู้แล้วได้นะครับผมนี่คือเกือบจะ10ตู้แล้วนะครับก็น่าจะหลายเดือนพอสมควรนะครับถึงจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะนานมากๆเลยนะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้นะครับผมก็ควรจัดตั้งแต่รอบแรกเลยละกันนะครับไม่งั้นนะครับผมบอกเลยว่านี่คือผมเล่นมาถึงเวล100แล้วเนี่ย110อะตั้งแต่เวล40 30นะครับกิวทาโร่เพิ่งมานะครับก็คือแบบเวลห่างกันนานมากๆเลยนะฮะโอเค rate drop ของตู้นี้นะครับผมก็จะเหมือนเดิมนะครับผม10ครั้งได้ตัว3ใบ30ครั้งได้ตัวละคร50เศษนะครับ80ครั้งการันตีตัวละครกิวทาโร่120ครั้งเนี่ยผมได้เศษนะครับผมมาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้อะไร160ครั้งเนี่ยผมได้กิวทาโร่อีกรอบหนึ่งนะครับรวมถึงตู้ rate ในนี้เนี่ยผม100ครั้งการันตีนะครับผม3ตัวละครนะครับผมแบบสุ่มโอเคเราสุ่ม1ครั้งไปเลยละกันนะครับโอเคซึ่งตู้นี้นะครับเราจะไม่สุ่มนะครับเพราะว่ากิวทาโร่นะครับตอนนี้นะฮะเราขึ้นดาวดวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับ ถามว่าอยากได้มากกว่านี้ไหมส่วนตัวผมอยากได้มากกว่านี้ครับแต่มันต้องเสียทั้งหมด2ตัวละครนะครับในการได้กิวทาโร่นะครับซึ่งส่วนตัวสับผมเนี่ยผมรู้สึกน่าจะดองแต้มองุ่นเอานะครับผม ถ้าเรามาสุ่มอันเนี้ย2ตัวนะครับการันตีคือ160ครั้ง ซึ่ง160ครั้งนะครับผมคูณ 3,000 เข้าไปนะทุกคนนะผมบอกเลยว่าจุกๆกันแน่นอนนะครับผมก็คือ 48,000 เพชรนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 30,000 เพชรนะครับผมเลยรู้สึกว่าไม่น่าจะคุ้มกับการลงทุนของผมมากๆเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราไม่เอาดีกว่าเราข้ามไปรอตู้ใหม่ดีกว่ารอตัวละครใหม่ดีกว่าละกันนะครับโอเคซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลละกันที่ผมไม่สุ่มนะครับผมสำหรับตู้นี้นะครับน่าจะรอตู้ใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมยังไม่มีกิวทาโร่นะครับผมก็อย่าลืมมาจัดมาทำกันได้ละกันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเก่าๆนะครับผมบอกเลยว่ากิวทาโร่เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ติด meta เหมือนกันครับเพราะ damage แรงนะครับแล้วก็มีแจก debuff ทุก turn ด้วยนั่นเองนะครับรวมถึง2ตัวละครที่ฮิ้วมานะครับผมตัวซ้ายอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตัวขวาก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะครับผมมีเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนเป็นตัวละครแจก buff อีกตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยละกันนะครับผมโอเคซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยละกันเนี่ยผมถ้าผิดหวังกันในการที่ไม่ได้สุ่มนะครับเดี๋ยวรออีกสัก 4-5 วันแหละเดี๋ยวตัวละครใหม่ก็จะเข้ามาแล้วแหละเราติดตามมาได้เลยนะครับผมน่าจะใส่สุดพอสมควรละกันนะครับโอเคและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มาชี้แจงนะครับว่าทำไมผมไม่สุ่มนะครับแล้วก็เป็นการเช็คอินตู้ตัวละครใหม่ด้วยละกันนะครับผมเผื่อทุกคนเข้ามาดูนะครับแล้วจะได้รู้นะครับว่าตัวละครตัวนี้มาวันนี้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no